แซวกันสนั่นแคปชั่นโอบวิลีไม่มีภาพคู่แต่ก็มีแคปชั่นออกตัวแรงสุดๆเลยจ้าโอ้โหแคปชั่นวาสนาเรรี่ปาง ไม่มีภาพคู่แต่ก็รู้ว่าไปด้วยกันสำหรับคลิปทะเลของโอบวิลีวันวางและกับเรรี่ปางวงจรกายช่วงนี้เราจะเห็นความภาพที่น่ารักของทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างที่ผลัดกันเป็นตากล้องและอีกก็สวยแซ่บแต่อีกหนึ่งคนที่หล่อเกินต้านนี่ที่แซวกันนั่นก็คือสวีทหวานนี้แม้แต่กระทั่งแคปชั่นล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนุ่มโอบนั้นก็ได้โพสต์ภาพตัวเองลงในอินสตาแกรมส่วนตัวแคปชั่นระบุว่าโอเคหนึ่งอีโมจิหัวใจสีฟ้าทำเอาแฟนคลับก็แห่แซวกันสนั่นทั้งบอกว่าโอเคเลยนะคะหนึ่งเลยจ้าซึ่งทั้งสวยจ้าแคปชั่นปังมากอุ๊ยอุ๊ยไม่มีแตกแผ่วเลยนะคะที่หนึ่งในหัวใจจ้าคนมีความรักเนาะ